พี่น้องตำบักหุ่งเผ็ดแรง ต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ฮวก หน่อไม้ถงบ้านเรา สั่งเขามา ไก่ทอด ผัก สลัด กินข้าวเจ้าพี่น้อง โคโรนา เสี่ยงในการปั้นข้าว บ่แม่นจ้า บ่ได้ อั่น บ่ได้มา กากหมู มาจ้า มากินข้าวนำกัน น้องบ่ทันมา พี่น้องสวัสดีจ้า มากินข้าว บ่ลาบ่กินข้าว เล่นโทรศัพท์ ตำบักหุ่งพี่น้อง หน่อไม้บ่อีหล่าทอดไก่ ทอดไก่ฝีมืออีหล่า บ่กินข้าวเหนียว คิดอยากซดข้าวเจ้า ซดข้าวเจ้ากับ อั่น ทอดไก่ไหมพี่น้อง เป็นบรรยากาศแบบนั้นไหม มันข่อยใช้บ่ใช้ช้อนยาวจักเที่ย แต่ว่า อั่น เอาส้อมมาเขี่ย อื้อ เอาใหม่ดู หน่อไม้แซ่บคัก อื้อ หน่อไม้แซ่บจ้า สั่งเขาเจ้าไหม อืมไข่อีหล่าทอด บ่ได้ไปเฮ็ดงานเลยพี่น้อง บ่ได้ไปเฮ็ดงาน หยุดอยู่นำลูก เทิงเจ้าของบ่สำบาย หยุดบ่สำบาย มันเป็นไอ เป็นไอเป็นไข้พี่น้อง ปกติน่ะมันเป็นเรื่องปกติอยู่ฮอลแลนด์น่ะ ถ้าว่าเราไออากาศมันเย็นเนาะจ้ะ แต่ตอนนี้คือบ่ปกติ ถ้าไอนี่คือบ่ปกติแล้ว ทุกคนย้านเจ้าไปหมดแล้ว พอมาไอตื่มนี่ ย้านกันไปใหญ่เลย ปกติเขาก็ย้านซุมเอเชียอยู่แล้ว ตอนแรกแรกใหม่ใหม่ว่ามันสิตีกัน เห็นเราโคโรนาโคโรนานะ อืม นั่นล่ะ พี่น้องเอ้ย โคโรนามา คักแน่ค่ะ นี่แหละเนาะพี่น้อง คนพากันถามว่า อั่น เอ้าเมียฝรั่งก็เฮ็ดงานอยู่ติ อืม นี่ล่ะ มาได้คำตอบ เนาะ มาได้คำตอบนี่ล่ะ หมู่เจ้าว่า คำตอบตอนว่ามีเหตุสุดวิสัย เหตุ จลาจลวิกฤตจั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะ ข้อยก็เลย มีแนวมาเว้ากับหมู่เจ้าสู่หมู่เจ้าฟัง เอ้าเมียฝรั่งก็เฮ็ดงานติว่าซั้น ผัวคือให้เฮ็ดงานบ่เลี้ยงบ่ได้ติมันบ่แม่นเลี้ยงบ่ได้พี่น้อง มันบ่แม่นเลี้ยงบ่ได้ ถ้าเรามีโอกาสเฮ็ดก็เฮ็ดเงินมันบ่เน่า อื้อ มันใช้ได้ทุกสถานการณ์เนาะพี่น้องจั่งซี้ดอก ถ้าหยุดงานเราก็บ่เดือดร้อนพี่น้อง เพราะว่าเรามีเงิน อั่น เก็บเงินถึงจะบ่หลายบ่หลวงบ่หลายบ่ได้ อย่าเข้าใจข้อยผิดเด้อนี่ บ่ได้ว่ามีเงินหลวงเงินหลายหมายถึงว่าเรามีเงินเก็บพอว่าเราจะแบบว่า ดูแลเจ้าของได้ ดูแล อั่น ช่วยผัวได้ยามแบบว่า อั่น เขาแบบจั่งซี้ล่ะ มีเรื่องมีราวจั่งซี้เนาะพี่น้อง มีแต่คนตกงานเดะ อืม ประเทศอื่นประเทศไทยเรานี่ให้ออกซื่อซื่อแม่นบ่ ซุมเจ้าว่า บ่มีเงินช่วยอิหยัง แต่อยู่นี่ก็สิมีเงินช่วยมีเงินหยังอยู่จ้า อยู่นี่ มีเงินช่วย อั่น คนตกงานมีแม่บ้านเงินช่วยแม่บ้านเนาะ นั่นล่ะ ข้อยก็เลยว่านี่ล่ะ ซุมที่ อั่น ว่าเมียฝรั่งผัวมีเงินบ่ต้องเฮ็ดงานเนี่ย จะมาเห็นประโยชน์ของเงินเล็กเงินน้อยเงินห้าเงินสิบก็ยามนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อืม ช่วงวิกฤต ผัวเมียกันก็ต้องช่วยกันเนาะพี่น้อง เว้ากับผัวเมื่อคืนนี่ก็จะมีว่า โอ๊ะ ไปเว้าสู่พี่น้องฟังกันนะ ผู้ลางคนฟังข้อยก็สิ สิไห้นำข้อยซะล่ะ <laughs> บ่แม่นบ่เศร้าปานนั้น ผัวข้อยนั่น ก็คิดอยู่ บ่แม่นว่าบ่คิดแบบว่า แต่ก็บ่มีผลกระทบอิหยังหลายกับงานเลาดอก แต่เราก็อยากแบบว่า เราก็อยากซัปพอร์ตผัวเราเนาะพี่น้อง อยากสิแบบว่า อืม ให้เลา อั่น รู้ไว้ว่าจั่งใดเราก็สิบ่ถิ้มกันจั่งซี้แหมพี่น้อง เพราะว่าอิหยังที่เฮ็ดให้ซุมข้อยสำบายใจ เฮ็ดให้ตุ ซุมตุข้อยบ่คิดหลายคือตุข้อยบ่มีหนี้พี่น้อง บ่มีหนี้กระจ๊อกกระแจ๊กบ่มีเลยจ้ะ มีแต่ว่าผ่อนบ้าน บ้านก็บ่แม่นว่าจะผ่อนแบบว่าหลายกะด้อกะเดี้ยจั่งซี้แหมพี่น้อง ดีบ่ดีผ่อน อั่น ถูกกว่าซุมที่เพิ่นซื้อ เพราะว่าซุมตุข้อยขายเรือนหลังเก่าแล้วก็เอามาโปะใส่หลังนี้ซื้อก็กู้เพิ่มนิดนิดหน่อยหน่อย นั่นล่ะจ้ะ นั่นล่ะพี่น้อง <coughs> ก็บ่มีหนี้มีสินอิหยัง แล้วก็เงินก็ห้าเงินสิบก็เก็บ พากันเก็บ เมื่อคืนนี่ ย้าน ย้านผัวคิดหลาย คิดนำเพราะว่าเมียก็กินหลาย เมียก็กินแต่แนวกินไทย ก็เลยอั่น เอาเงินเจ้าของแหมพี่น้อง เงินเก็บเงินหยอดเงินห้าเงินสิบแหม เงินห้าเงินสิบเงินเก็บมาตลอดเพราะว่าเงินเดือนข้อย ข้อยก็ใช้แต่แนวอยากแนวกินแล้วก็ส่งให้พ่อให้แม่แล้วก็ อั่น ใช้กระจุกกระจิกของเจ้าของแล้วก็เก็บซื้อนั่นซื้อนี่ก็บ่ค่อยได้ว่าสิช่วยอิหยังบ่เคยช่วยหยังเลาค่าใช้จ่ายในบ้านก็มีแต่ผัวเนาะจ้ะ หั้นล่ะพี่น้อง ก็เลยเก็บห้าเก็บสิบหยอด เพราะว่าค่ากับข้าวเลาก็ให้ต่างหากเลาก็หยอดใส่ซองไว้ เราก็ใช้เงินสดซื้อค่าซื้อกับข้าว เหลือบ่พอของเลาเราก็เอาของเราใส่ แต่ก็เหลือทุกเดือนข้อยก็เก็บส่วนนั้นล่ะพี่น้อง หยอดกระปุกไว้ หยอดกระปุกไว้ไหมจ้ะบัดนี้ หยอดกระปุกไปเพื่อสิ่งฟุ่มเฟือยซั้นเด้อพี่น้อง อีหลีข้อยเว้าให้หมู่เจ้าฟังจั่งซี้ล่ะ เพื่อสิ่งฟุ่มเฟือยเพื่อ เพื่อเรากลับบ้านเราเมืองไทยเราก็ไปใช้เงินกระเป๋าเราเงินส่วนตัวของเราจั่งซี้แหมจ้ะ บัดนี้ก็ เขาก็บ่ให้ขาดดอก เราก็เลยไปแคะกระปุก แคะกระปุกแล้วมานับพี่น้อง รวมฮอดเงิน เซ็นเงินยูโรทุกอย่างเนาะจ้ะ เก็บใบห้ายูโรเหรียญละยูโรเหรียญละสิบเซนต์ก็มีพี่น้องข้อยก็หยอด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 ใส่ หยอดหยอดไว้ พี่น้อง เขาบ่ให้ใช้เงินสดแม่นบ่ก็เลยเอามา อั่น ใส่ห่อใส่ถุง อั่น ถุงซิปแหมจ้ะ ถุงซิปที่เขาใส่อาหารล่ะ มาให้เลาว่า เอ้า เขาบ่ให้ใช้เงิน อั่น บ่ให้ใช้เงินสดเอาไปหยอด เธอสิไปเฮ็ดงานเธอก็เอาไปหยอดตู้ให้แหน่ มันสิมีตู้ฝากเงินเราก็หยอดได้หมดเลยเดะพี่น้อง เทิงเงินเหรียญเงินใบหยอดก็เข้าธนาคารเรา ฉันเอาไว้ค่ากับข้าว เธอจะได้บ่ต้องให้ฉันเดือนนี้ค่ากับข้าว ก็อีกหลายเดือนเดะพี่น้อง เพราะว่าข้อยได้ก็ได้หลายบาทเติบอยู่ ก็ได้สองพันกว่ายูโรเดะพี่น้อง ก็เกือบแสนบ้านเรา แม่นบ่จ้ะ ก็เกือบแสนบ้านเราก็ว่า จนว่ามันสิสิ้นวิกฤตนี่ล่ะ เออ ถ้าเธอก็บ่ต้องให้บ่ต้องให้ซองฉันแล้วค่ากับข้าวแล้วก็เธอก็จัดการเรื่องของเธอ เพราะว่าเลาเฮ็ดเป็นบริษัทเจ้าของเนาะพี่น้อง บ่ได้ว่าเป็นลูกจ้างผู้ใดเป็นบริษัทเจ้าของก็สิ เขาก็สิช่วยได้บ่หลายก็ย้านผัวคิดหลาย แต่เลาบ่มีผลกระทบอิหยังหลายดอก เพราะว่าเลาขับเรือเนาะจ้ะ ขับเรือคนหยังอยู่บ้านเขาก็ต้องยังใช้ของหลายก็ต้อง อือ ก็สิบ่ได้จอดเรือดอก แต่เราก็สร้างความมั่นใจให้ผัวว่า เฮาบ่เฮาสิบ่เฮ็ดให้เขาเดือดร้อนเฮาสิบ่เรียกร้องนั่นเรียกร้องนี่เพราะว่าข้อยสั่งกับข้าวพี่น้องเจ้าหมู่เจ้าว่าอาทิตย์นี้หมดค่ากับข้าวไปจักว่าเท่าใดกินแนวกินก็จั่งซี้แหล้วกินแต่แนวกินบ้านเราได้ข้อยกินแนวกินฝรั่งบ่ได้ข้อยกินขนมปังบ่เป็นจ้ะพี่น้องกินเป็นก็กินนิดกินหน่อยกินขนมปังกับแยมกินเป็นเล่นเป็นขนมให้มากินเป็นจริงเป็นจังข้อยกินบ่ได้นั่นล่ะพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังจากวิกฤตมันก็เฮ็ดให้เรามีโอกาสได้พิสูจน์ความรักเรามีให้กันเราสิบ่ถิ้มกันเนาะพี่น้องเนาะข้อยก็เลยมาเว้าซุมเจ้าฟังผัวข้อยนั่นดีใจพ้องไห้พ้องไห้พี่น้องน้ำตาไหลว่าเมียแบบว่า อั่นเมียอยากช่วยอ๋อเมียเห็นใจแต่สรุปแล้วเลาก็บ่เอานำข้อยดอกเลาก็เอาคืนใส่ในกระป๋องร้างข้อยให้ข้อยคือเก่าคืนในกระป๋องร้างให้ข้อยคือเก่าบัดนี้ก็บ่เอาเข้าไปเข้า อั่น บัญชีนำกันข้อยก็ให้เลาเอาไปให้เอาใส่บัญชีไว้ให้ฉันแหน่ฉันก็จะเอาไว้ซื้อกับข้าวก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นบ่เอานั่นล่ะพี่น้องก็พิสูจน์กันไปเนาะเบิ่งกันไปเนาะพี่น้องเนาะคนรักตำบักหุ่งเขาดีกับเราเขารักเราฮอดยามจั่งซี้ก็ต้องเบิ่งกันช่วยกันน่ะข้อยก็เลยบอกว่าฉันก็เก็บไว้ซื้อสิ่งฟุ่มเฟือยซื้อเทื่อมีแนวใช้แนวหยังเนาะนางก็บ่เอานางก็ว่าเอาไว้นี่ล่ะฉันบ่ทันได้เดือดร้อนฉันเลี้ยงได้อยู่ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะได้มาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าที่คนถามเป็นหยังเมียฝรั่งคือเฮ็ดงานเฮ็ดงานก็จั่งซี้แหล้วอยากหยุดเราก็หยุดเราบ่สำบายเราก็หยุดหยุดเราก็ได้เงินพี่น้องเนาะจ้ะดูแลเจ้าของไปก่อนช่วงนี้โคโรนาหมดจั่งค่อยกลับไปเฮ็ดอีกอืมแซ่บ เอาละเงินเฮ็ดจั่งใดก็บ่บูด มีไว้ดีกว่าบ่มีนะพี่น้องเนาะ มีเล็กมีน้อย เรารู้จักตัวเราจักกินจักใช้ก็อยู่ได้เนาะพี่น้อง อืม อยากอายกล้องหาจ้ะข่อยก็จะไปกินข้าวต่อมากินข้าวมาลูก แล้วมาพ้อกันใหม่ เด้อพี่น้อง มาบอกให้ฟังสั้นๆว่าเมียฝรั่งเป็นหยังต้องเฮ็ดงานส่ำนี้ล่ะ เห็นบ่
พิมพ์
ยามวิกฤตมาจั่งซี้ข่อยก็บ่ย้านเดะ ข้อยมีเงินพอกินพอใช้ข้อยอยู่ ญ้อนว่าเราบ่ขี้คร้านเนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะจ้ะ พ้อกันใหม่วิดีโอหน้า มาชวนกินตำบักหุ่งซื่อๆ ไปพี่น้อง
เล่น
พ้อกันใหม่เด้อจ้ะ คลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า
บายบายจ้าเล่นพับจี
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
พี่พ่อเล่นพับจีกับพ่อ